หลายคนคงเคยชินกับการนอนหลังตีหนึ่ง แต่ข้อมูลวิจัยล่าสุดกำลังชี้ให้เห็นว่าการเข้านอนดึกเกินไปอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อสุขภาพจิต เช่น โรคซึมเศร้าและวิตกกังวล เมื่อเทียบกับผู้ที่นอนก่อนตีหนึ่ง โดยกลุ่มนกฮูกที่นอนดึกเป็นประจำมีความเสี่ยงสูงถึง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ ได้มีการเก็บข้อมูลจากผู้ใหญ่ค่ะ จำนวน เจ็ดหมื่นสี่พัน คน พบว่าผู้ที่เข้านอนหลังเที่ยงคืนนะคะ มีความเสี่ยงจะเป็นโรคทางจิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากการศึกษาจาก University of Surrey กับนักศึกษา ห้าร้อยหกสิบสี่ คนชี้ว่ากลุ่มคนที่เรียกว่านกฮูกกลางคืน มักมีอาการวิตกกังวล ซึมเศร้า และมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ต่ำกว่าคนที่ตื่นเช้า อย่างชัดเจน ปัจจัยเหล่านี้ทำให้สุขภาพจิตเสื่อมถอยลงเมื่อเวลาผ่านไป ในกลุ่มวัยรุ่นได้มีงานวิจัยขนาดใหญ่ที่ติดตามกลุ่มวัยรุ่นกว่า สามแสนแปดหมื่นสี่พัน คนพบว่าคนที่นอนหลัง ห้าทุ่มครึ่ง มีความเสี่ยงอาการซึมเศร้า และปัญหาทางจิตในวัยผู้ใหญ่สูงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า เช่นเดียวกับการศึกษาจากสหรัฐที่ยืนยันผลใกล้เคียงกันในช่วงกลุ่มวัยรุ่นระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสอง ปีนอกจากนี้งานวิจัยในประเทศญี่ปุ่นนะคะมีการเก็บข้อมูลพนักงาน หนึ่งพัน คนค่ะ พบว่าคนที่นอนหลังตีหนึ่งนะคะ มีความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดเก้า เท่าค่ะ เมื่อเทียบกับผู้ที่เข้านอนก่อนเที่ยงคืน เมื่อนำระยะเวลาการนอนมาพิจารณาปรับแล้ว ความสัมพันธ์นี้จะลดลงแต่แนวโน้มยังคงปรากฏอยู่ แนวคิดนี้เรียกว่า Mind After Midnight Hypothesis ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการประสาทวิทยา โดยนักวิจัยเชื่อว่าการนอนดึกนะคะจะส่งผลต่อสมองส่วนหน้าผากค่ะ ซึ่งควบคุมการตัดสินใจแล้วก็ควบคุมอารมณ์ทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ ทำให้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเครียดและเชื่อมโยงกับภาวะซึมเศร้าในที่สุดค่ะ